รัฐวัฒน์จัดให้
บังเอิญรักอะยังถือเป็นการทิ้งทวนซีรีส์วายไหมเหมือนเราเคยพูดไว้
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับผมเพราะว่า
เรียกว่าทิ้ง
คือสำหรับมีนที่พูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่าคงไม่ได้กลับมารับซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์แนวนี้อีกแล้วหลังจากบังเอิญรักไปนะครับเพราะว่าเราก็พูดกับทุกคนไปแล้วแหละว่าเราก็จะมี contract กับบังเอิญรักอยู่2ซีซั่นเนาะแล้วพอหมดไปก็คงตอนนี้มีนก็ไปเซ็นสัญญาอยู่กับทางช่อง3แล้วด้วยก็คงไม่ได้มีโอกาสกลับมาเล่นซีรีส์ค่ายนอกแล้วนะครับผมแต่ว่า คือสุดท้ายแล้วก็คงทิ้งทวนในช่วงนี้ไปก่อนแล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีแผนว่าจะกลับมารับเล่นเรื่องอื่นๆด้วยความที่อ่ะเราก็คู่พี่แปนไปแล้วแล้วก็ complete ไปแล้วอย่างที่เราเคยพูดด้วยครับ
พูดอย่างนี้เหมือนก็ไม่แน่ใช่ไหม
จะไม่ อาจจะมี
ไม่แน่
ผมว่าอนาคตอยู่ที่อนาคตอาจจะแบบ5 ปี10 ปี20 ปีอะไรเงี้ยถ้าบทดีบทที่ผมสนใจท้าทายจริงๆก็อาจจะมีโอกาสกลับมาได้ก็ขึ้นอยู่กับอนาคตแล้วกันแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีแผนอะไร
เรามองตลาดแบบซีรีส์วายยังไงบ้างเพราะดูสื่อกระแสหลักก็สนใจนะอาจจะไม่ใช่แค่ช่องสามแต่แบบสื่อหลักอะ
ครับ ฮะก็สำหรับตัวมินเองนะที่อยู่กับวงการซีรีส์วายมาตั้งแต่เข้าวงการเลยก็ว่าได้นะคุกคีอยู่ตลอดก็ดีใจนะที่เห็นวงการนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าคือยังไงก็แล้วแต่ก็ ฝากแล้วกันถือว่าเป็นในฐานะของคนที่อยู่ในวงการซีรีส์วายมาพอสมควรก็ คือพอมันมีชื่อเสียงมีกระแสขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบคิดจะแบบฉวยโอกาสหรือว่าหากินกับซีรีส์วายอย่างเดียวครับก็ทุกคนก็ต้องแบบพัฒนาแล้วก็สนับสนุนไม่ใช่แค่ตัวซีรีส์นะหมายถึงตัวกลุ่มความหลากหลายทางเพศที่ ก็อาจจะข้องเกี่ยวกับซีรีส์วายอย่างแน่นอนแหละเราก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนแล้วก็เสริมสร้างส่งเสริมeducate กันไปส่งเขาเรียกว่าอะไร ให้แนะนำแล้วก็ส่งต่อการเรียนรู้ที่ถูกต้องไปด้วยกันทั้งตัวซีรีส์วายแล้วก็กลุ่มความหลากหลายทางเพศด้วยนะครับเราก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงตรงนั้นเหมือนกัน
หาเมื่อก่อนบางคนก็มองว่ามันเฉพาะกลุ่มแต่เดี๋ยวนี้เหมือนมันไม่เฉพาะกลุ่มแล้วนะจะไปกว้างขึ้นแล้วน้องมิน
ครับ ครับผมก็ เราว่าคือซีรีส์วายก็ เราก็ทำขึ้นมาเราก็ไม่ได้อยากจะขายแค่เฉพาะกลุ่มหรอกเราก็อยากให้มัน mass อยากให้ worldwide นะครับผมแล้วทุกวันนี้ก็มีคนรู้จักมากขึ้นจากแฟนๆที่ เข้ามาติดตามเราเข้ามาบอกต่อเรื่องราวของเราเราว่าไม่ใช่ซีรีส์เฉพาะกลุ่มแล้วแหละอยากให้ทุกคนเปิดใจลองรับชมดูเราว่าหลายๆเรื่องมีสอดแทรกข้อคิดดีๆความรู้ดีๆหรือว่า อย่าไปทีว่ามันเป็นซีรีส์วายแล้วจะเป็นเฉพาะกลุ่มเลยเราว่ามันก็คือซีรีส์อีกประเภทหนึ่งทั่วๆไปนี่แหละที่ทุกคนสามารถดูได้เหมือนซีรีส์อาชญากรรมซีรีส์สอบสวนซีรีส์ตลกครับผม
แม้แต่ช่องสามที่เราไปเซ็นเขาก็จะจับตลาดนี้เหมือน
เราก็จะมี
ใช่
กันเนาะ
ด้วย
ตอนนี้เขาก็มีแล้วนะมีละครมาเหมือนกันนะครับผม
เล็ก
วายก็มีแล้ว
ใช่ผมก็เห็นวันนั้นก็คุยกับพี่อินพี่จ๊อบอยู่ครับผมก็ น่าจะสนุกนะ
ๆมีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสพอจะไปแบบแจมๆกับเขา
<laughs> เพราะสำหรับมีนไม่ได้อยู่ในเรื่องนั้น
อ๋
ใช่ใช่ครับผมครับ
รัฐวัฒน์จัดให้